ไฮสบายดีพักทายกันวันนี้แนมะ่ตูยจะพามากินข้าวปุ่นหอนเนาะจะเป็นข้าวปุ่นหนอมเสีญเงาคนอื่นห่อหมาปุ๋งกันเลยเริ่มต้นด้วยขี่เนาะแล้วเขาก็เอาถั่วเน่าเนานะที่ว่าเขาจะตําปรุงเครื่องเรียบร้อยใส่จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำเนาะใส่ซีอิ๊วดําแล้วต่อไปอันนี้จะเน้นแป็นหนัวเนาะใส่นิดนึงแต่ว่าร่างกองเขาก็ใส่เต็มบ่วงน้ำตาลเนะาะตำไป อานา้ำป่านิดนึงเพราะว่าไดตยบุมักใส่เกลือเนาะแล้วลก็น้ำส้มใสายชูไว้ได้นิดนึงเนาะเพราะว่าห่ากิญญาติอารักษาน้องเผ็ดไปหนึง่งขนขุนขนขุนข้อเล่ข้อเลอ่อาสิมเบิงรู้สึกว่ามันได้แล้วเนาะเลาก็อ่ะยังไงเตมซะอิ่มดำเพราะว่านี่เตยมกักกินขุนกินซีอิ๊วด้วยนะเตยขี้นิดนึงจะได้เผ็ดถอนแซ่บสะใจอ่ะมาบีขบขวดปุ่นกัน จะเป็นข็ปุนฮอนที่ว่าปี๊บสดเนาะเขาก็จะตามด้วยผักไม่ตุยจะใส่แต่ผักอ่าบุงกับผักกันโจงเนาะใส่แต่สอมยางเพราะว่าบุ้มักใส่กะลัมปีใส่แล้วเหมือนจะว่านนะเนาะก็เลยบุ้มคอยใส่กันได้อ่าหลังจากนั้นเขาก็มาปรุงได้เลยเมื่อปรุงเสร็จเนาะเขาก็เอาอัานเครื่องผักที่ลวกลงเนาะใส่ลงไปแล้วก็เส็จข้าวปุนลงไปเนาะ กูเลยกูเลยสิมึงอ้าวบ่แม่นถวยตัวเองซ้ํา